สวัสดีครับทุกคน ก็คลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับบรรยากาศ งานวิ่งนะครับผมงานหนึ่งที่ก็รู้สึกว่า จัดมาหลายครั้งแล้ว แล้วก็ยังรู้สึกว่าเป็นงานวิ่งที่ค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆในเมืองไทย เพราะว่าน่าจะเป็นงานวิ่งที่ ทุกคนใส่สุดนะครับมีแต่ขาแรงแล้วก็ ใส่กันเอาเป็นเอาตายอ่ะแล้วก็ ให้บรรยากาศที่แบบสนุกสุดเหวี่ยงมากๆ แบบว่า หาจากงานอื่นยังไม่ได้นะครับผมแล้วก็ระยะ แปลก สั้นนะครับแต่จริงจังก็คืองาน KMS 5000 นะครับผม ครั้งนี้จะเป็นงาน Grand Opening สำหรับร้าน KNOWMESOON 247 ด้วยนะครับผมที่ไปมาก็ร้าน ใหม่จะอยู่ที่สนามเทพหัสดินนะครับผมแล้วก็ งาน KMS 5000 ก็จะจัดที่สนามเทพเลยก็คือวิ่ง ข้างหลังเลยนั่นแหละนะครับผมก็ได้มีโอกาสมาร่วมงาน KMS 5000 เป็นครั้งที่ 2 นะครับผมก็ ยังสนุกเหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วก็ งานจริงๆมันจะมี เป็นวันเสาร์ ที่ 10 นะครับแต่ว่า ฝนตกหนักมากก็เลยเลื่อนมา 1 วันนะครับเป็นวันที่ 11 นะครับผมก็ จริงๆ คนสมัครเข้ามาวิ่งเยอะมากๆเลยแบบฮีทหนึ่งน่าจะมีประมาณแบบ 40-50 คนอะแต่ว่า พอมันเลื่อนเนาะคนก็อาจจะไม่สะดวกกันก็เลยอาจจะแบบ ตัดทอนลงไปค่อนข้างเยอะประมาณหนึ่งก็เหลือครึ่งๆอะไรเงี้ยแต่ว่า คนที่มาก็คือแบบสุดยอดซัดกันเอาเป็นเอาตายเหมือนกันนะครับผม ก็ งานก็ยังจะเป็นคอนเซปต์เดิมอยู่นะครับผมก็คือ จะแบ่งกันเป็น heat นะครับผมก็ เราจะท้าทาย ด้วยเวลา 5K นะครับผมก็คือ 5,000 เมตรวิ่ง 5K โดยที่จะมีเวลาเป็นตัวกำหนดนะครับผมก็คือเราจะแข่งกับเวลาเลยเวลาจะวิ่งไล่เรานะครับก็จะมีตั้งแต่ sub 30 นะครับ วิ่ง5กิโลภายในเวลา 30 นาที ก็ลงมา sub 26.5 นะครับผม sub 23 sub 21.5 sub 20 แล้วก็มี เป็นผลัดวิ่งผลัดทีม relay นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะปิดด้วยแชมเปี้ยนชิพเหมือนเดิมนะครับผม ก็ ครั้งนี้ก็คือไปตั้งแต่เช้าไปตั้งแต่ heat แรกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าก็ไปเชียร์เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่อยู่ในทีมก็บรรยากาศสนุกสนานมากๆนะครับผมก็ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดู กันนะครับผมก็เดี๋ยวจะโชว์ไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่พูด ในคลิปนี้นะครับผมก็ เริ่มมาเรื่อยๆตั้งแต่ heat 1นะครับผมก็ทุกคนก็คือใส่กันสุดแล้วก็ตั้งใจกันมากนะครับผมก็ พูดอย่างนี้ก่อนว่าระยะ5โลเนี่ย ถ้าสมมติว่ามันเป็นงาน ที่ เป็นงานวิ่งปกตินะครับ มันจะเป็นแบบ fun run ซะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นคนที่แบบอยากไปร่วมงานเฉยๆวิ่ง5โลสนุกสนุกอะไรเงี้ยแต่ว่า พอเป็นงานนี้ด้วย setting ที่จัดขึ้นมาอะไรเงี้ยก็คือ เรามา all out 5K กันก็คือใส่สุดกันทุกคนอะไรเงี้ยก็คือแบบ วิ่งกันหัวใจ แทบจะหลุดออกมาอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นเสน่ห์ สำหรับงานนี้ละกันที่ทุกคนที่ลงงานนี้ทุกคนที่อยากลงมาอะไรเงี้ยจะได้สัมผัสกันนะครับผมเพราะว่า เราจะมาวิ่งแบบ 5K 40 นาที 5K 50 นาทีอะไรเงี้ยไม่ได้ เพราะว่า งานไม่ให้เราเดินขนาดเพราะว่า cut off จะวิ่งไล่หลังเราเลยนะครับ ก็ เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับก็เพราะว่างานก็ตั้งใจอยากจะแบบว่าให้ทุกคน push limit ของตัวเองนะครับ ให้ได้มากที่สุดแล้วก็พิชิตpersonal best ของตัวเองให้ได้นะครับ มันก็เลยเป็น setting ของงานนี้ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ผมก็จะจริงจังขึ้นมานะครับ ก็ทุกคนใส่สุดแบบว่าพอเข้าเส้นชัยก็คือลงกันไปกองอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็ ไปเชียร์เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆก็ไปเชียร์กันนะครับ ทุก wave เลยนะครับ แล้วก็ส่วนตัวครั้งนี้ผม วิ่ง sub 20 นะครับผมเพราะพยายามอยากทำ sub 20 ให้ได้นะครับผม ซึ่ง พอถึงตาเราเราไปวิ่งนะครับผมเวลาที่เราได้ที่เราทำได้ก็คือ 20 นาทีกับอีก 2 วินะครับ ซึ่งเดี๋ยว ก็ยอมรับว่า เหลือนิดเดียวอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเสียใจไหมก็คือไม่เสียใจนะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็ต้องได้เองนะครับ2 วิเอง เดี๋ยวยังไงก็ได้อยู่แล้วแหละเพราะว่ามันก็แบบ2วิคืออะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมแบบว่า มันนิดเดียวอะไรเงี้ยแล้วเราเชื่อในความสามารถเราเชื่อในร่างกายของเราว่ายังไงเราก็วิ่ง sub 20ได้นะครับ ก็ สนุกมากๆนะครับ ผมก็ซัดเต็มที่เลยแบบ ค้าง pace 4แบบว่า วิ่ง 5K นะครับผมก็สนุกมากๆ แม้ว่าจะเหนื่อยมากๆก็สนุกนะครับผมแล้วก็ถ้าเทียบว่าแบบ ได้ PB ไหมก็คือได้นะครับ แล้วก็มันก็ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ครั้งที่แล้วทำไป21 นาทีนะครับผมครั้งนี้ก็คือได้ 20.02 ก็คือแบบ มันลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันภายใน 3-4 เดือนนะครับผมก็คือall out 5K ลงมา 1 นาทีก็ เดือดเดือดนะครับ ก็ แล้วก็งานส่วนใหญ่ ก็จะเป็นงานวิ่งนะครับ แล้วก็แบบว่าก็จะมีแบบ Product Launch แล้วก็ Grand Opening นะครับสำหรับสาขาใหม่ของ 247 KNOWMESOON ที่เปิดสาขาใหม่ขึ้นมานะครับผมก็จะ เขาก็จะมาโฟกัสวิ่งมากขึ้นแหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแบบทั้งวิ่งทั้งจักรยานอะไรเงี้ยแต่ว่าพอ คอนเซปต์ Speed rebrand มาเป็น 247 นะครับผมก็มีการเพิ่ม Product Line มากขึ้นในส่วนของวิ่งนะครับผมแล้วก็ มีทั้ง Singlet นะครับผมก็คือเสื้อวิ่งเนาะ แล้วก็มีส่วนของกางเกงถุงเท้าอะไรต่างๆนะครับที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็คิดว่าน่าจะขยาย extend line นี้ไปได้ไกลประมาณหนึ่งนะครับผมแต่ก็ต้องยอมรับว่า เสื้อผ้าก็ค่อนข้างแบบพรีเมียมแล้วก็มีคุณภาพค่อนข้างดีนะครับ ก็ราคาก็อาจจะสูง หน่อยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบในตลาดนะครับ แต่ว่าก็ถ้าคุณจ่ายได้ก็คือรับรองว่าได้ของคุณภาพดีแน่นอนนะครับผมก็คือใช้กันยาวๆ แล้วก็ดีไซน์ก็คือเท่มากๆนะครับผมก็คือเดินรู้มาก็เหมือนแบบมันเป็นคอลประมาณหนึ่งว่าแบบ ถ้าคุณวิ่งแบบ if you know you know ประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยก็ ใครสนใจก็เก็บไว้สักตัวได้นะครับผมถ้าสมมติว่ามีสมมติเราเข้าวงการวิ่งแล้ว แล้วแบบอยากสนับสนุนแบรนด์คนไทย แล้วก็แบบว่าที่แบบงานดีมีคุณภาพอะไรก็ 247 KNOWMESOON ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ผลิตสินค้าออกมาดีมากๆนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผมมาสรุปให้ฟังนะครับ ฝาก ไว้ นิดนึงนะครับสำหรับคนที่อยากจะลองมาวิ่งงานนี้นะครับผมเพราะว่า ครั้งนี้เต็มเร็วมากๆครับครั้งที่3นะครับแล้วก็เชื่อว่าครั้งที่4จะ ใหญ่ขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับเพราะว่ามีคนที่ไม่ได้วิ่งรอบนี้นะครับแล้วเขาแบบว่าพออุบัติเหตุฝนตกเขายกไปรอบหน้านะครับ แล้วก็ คิดว่างานน่าจะ popular ขึ้นมากเรื่อยๆนะครับเพราะว่า สื่ออะไรก็ตามก็เริ่มแบบเข้ามาถ่ายทอดสดเข้ามาไลฟ์แล้วก็แบบว่าเข้ามาแบบช่วยกระจายข่าวสารให้ดูว่ามันมีงาน track เกิดขึ้นแล้วในประเทศไทยอะไรเงี้ยก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งไม่ใช่งานวิ่งถนนอย่างเดียวที่มีอยู่ในประเทศไทยนะครับงาน track สำหรับบุคคลทั่วไปก็มีแล้วแล้วก็คอนเซปต์อะไรก็ค่อนข้างที่จะท้าทายนะครับใครที่อยากจะมาลองสมัครวิ่งในรายการนี้ก็ ขอบอกไว้ว่า ไม่ง่ายนะครับผมเพราะว่า คุณก็ต้องแบบใส่เต็มประมาณหนึ่งแล้วก็ต้องซ้อม ด้วยนะครับแล้วก็แต่ว่ารับรองว่าสนุกมากๆแน่ๆนะครับผมเพราะว่าวิ่งยังไงทุกคนก็อยากใส่ all out นะครับก็แล้วก็พอคนหมู่มากที่มาล่าท้า PB ด้วยกันเนี่ยมันแบบยิ่งแบบฮึกเหิมนะครับผมแล้วก็ ภายในบรรยากาศงานนะครับก็มีแบบดีเจเล่นเพลงให้แบบว่าเราแบบ มี energy นะครับตลอดเวลาในการวิ่งอะไรเงี้ยครับผมก็ vibe ดีมากๆนะครับ ก็ยังไงลองดูนะครับสำหรับครั้งหน้าเขาน่าจะ กระจายข่าวสารกัน เร็วๆนี้นะครับผมแล้วก็ครั้งหน้าก็น่าจะอีกประมาณแบบ 3-4 เดือนอะไรเงี้ยก็ ลองดูได้นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว สำหรับ อาทิตย์นี้เดี๋ยวมีซูเปอร์สปอร์ตนะครับผมก็เดี๋ยว ถ่ายมาให้ดูกัน ครับประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็อัปเดตมาราธอน recap ช่วงนี้นะครับผมก็ซ้อมไปประมาณหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่า ร่างกายค่อนข้างโอเคนะครับผม week แรกเริ่มปรับตัวได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับผมก็ ทยอยไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวไงมาอัปเดตเรื่อยๆ โอเค เจอกัน